ออกไปเร็ว สบู่ไม่หาเพื่อน ผมก็จะของละ โอเค เก็บของเรียบร้อย มีสองยังไม่เป็นไรมีสองแล้วโอ้ย มันรู้ที่ยัง เรียบร้อยหมด แค่1 นาทีโอเคได้75 บาทโอเคจะโอเรนจ์ คราวนี้มากันเต็มชุดเลยเหมือนเราตายแน่เลย มีทั้งเจ้า บลูเจ้าโอ เจ้ากีเจ้าโอเรนจ์เจ้าเพอร์เพล เจ้าเดย์ไม่มานะเพราะเจ้าเดย์เป็นคนทำ เจ้ามนุษย์ที่ตายไป ก็กลับมามีชีวิตแต่ก็เป็นตัวของเรนโบว์เฟรนครับ มันไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมละโอ้ใครรอด เมื่อกี้จะแอบอยู่ตรงนี้มันรอดเลยอะ เมื่อกี้ชาวพ่อเพิ่มก็มา เมื่อกี้ชาวบูกับพ่อจะไปแล้วอ่ะเดือด อันนี้คือแอบได้นะจ๊ะแอบชาวบูก็มองไม่เห็น แอบแล้วชาวบูก็มองไม่เห็นเราเดือด หามาแอบตรงนี้เจ้าเก่งของเรารู้มั้งเราฆ่าเราจับเราไปกินแน่เลย แต่หาเป็นเจ้าบูก็มองไม่เห็น ก็ระวังนะก็เหยียบตรงนี้หรือเปล่าเราไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะกล้าหลอนไม่ได้แม่ง <laughs> ก็เก็บไปของ14 อัน Thank you ของข้างใกล้แต่ก่อนนี้ <laughs> ได้ยิงเสียงแม่งใกล้เจ้าตัวเลย กี่นาทีแล้วเนี่ยขอไปดูก่อน โอเคละนาที ขอรีบไปเล่นก่อนเพื่อน จะหาย อันนี้แอบได้แล้วนะ ดืด เจ้าพอโพหรือเปล่าอ๋อเจ้าพอโพ ตอนนี้เจ้าบูกับเจ้าเกียร์แล้วก็เจ้าโอเรนจ์แล้วก็เจ้าเพอร์เพลเนี่ยมันก็มาแล้วแหละ ตายไปแล้วคนหนึ่ง เฮ้ยหายหาย พี่เจ้ากีใช่ไหม ไอ้เจ้าโอเรนจ์มาจากอะไรกันนี้ โอ้ไม่นะ ตัวนี้เจ้าโอเรนจ์ก็มานี่ไงเขาพูดว่า OS นะคะเป็น Orange นี่มาแล้ว เหลือไม่อยากกลับมาแล้วป่ะเนี่ย ถ้าไม่มีแสงก็ดูว่าไปแล้ว จะโอเรนก็ตัวมองเห็นสองตาเลยโชว์โพโพ ปิดมาละ ก็อัน14บ้าน ไม่มี ไม่ใช่โชว์พอพ่อมันเดินเข้าตู้เข้าท่อไปนะ ไม่ใช่นะขอร้อง